ข่าวแรกในวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามภารกิจของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับที่ได้มีการหารือส่วนราชการในการเตรียมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเพื่อที่จะสร้างพื้นที่สีเขียวทั่วทั้งจังหวัดสงขลาโดยจะคิกออฟในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมกรกฎาคมนี้ครับ นายเดชอิศขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เป็นประธานการประชุมหารือการจัดโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมกันณที่ว่าการอาสาขาพรรคประชาธิปัตย์อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาสำหรับพิธีเปิดนะครับได้มีการกำหนดจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมดำเนินการจัดกิจกรรมคิกออฟที่ทำการสาขาพรรคประชาธิปัตย์อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาโดยจะมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีเปิดภายในงานนะครับก็จะมีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินิทรรศการให้ความรู้และการส่งมอบพันธุ์กล้าไม้กว่า เจ็ดพัน ต้นไม่ว่าจะเป็นต้นกันเกราทองอุไรทรงบาดาลขี้เหล็กบ้านมะขามยักษ์ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์เพาะพันธุ์ไม้สงขลาก่อนจะกระจายไปยังทุกอำเภอเพื่อที่จะปลูกพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ซึ่งก็จะมีการดำเนินการนะครับไปต่อเนื่องจนวันถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะมีการหว่านเมล็ดพันธุ์มะขามยักษ์จำนวน ห้าพัน เมล็ดและปลูกซ่อมในพื้นที่ต้นไม้ที่ตายแล้ว ภายใต้รูปแบบกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสืบสานพระราชปณิธานในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และพัฒนาพื้นที่เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนพร้อมทั้งสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและทรัพยากรสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนครับ